สวัสดีค่ะ แม่วินจากสวนเห็ดสุพัชชานะคะ วันนี้จะพามาดูวิธีจัดการก้อนที่เป็นหนอนนะคะ ในระยะที่เราบ่มก้อนอยู่ ก้อนเห็ดนะคะ มันจะมีกลิ่นหอมโดยเฉพาะตัวของเขานะคะ เมื่อเชื้อเห็ดเดินลงมา เขาจะมีกลิ่นที่หอมนะคะ แล้วจะล่อแมลงเข้ามาวางไข่นะคะ ถ้าเราไม่ฉีดยาป้องกันแมลงไว้ แมลงก็จะเข้ามาไข่ในก้อนเห็ดเรานะคะ เพราะฉะนั้นควรจะฉีดยาเซฟวิน นะคะ ทุกอาทิตย์ เซฟวินแปดห้านะคะ หรือที่เราเรียกว่า เอส แปดห้า หรือเรียกง่ายๆว่าเซฟวินนั่นแหละค่ะ ฉีดทุกอาทิตย์ค่ะ ทุกอาทิตย์หรือทุก สามถึงสี่ วันก็ฉีดได้นะคะ แต่ว่าที่ฟาร์มก็จะฉีดทุกอาทิตย์ละครั้งนะคะ เพื่อป้องกันการวางไข่ของแมลงต่างๆนะคะ เมื่อแมลงวางไข่ปั๊บ ก็จะกลายเป็นตัวหนอนนะคะ แล้วก็จะชอนไชกินเส้นใยเห็ดของเราแบบนี้นะคะ เมื่อเราเห็นว่า ก้อนเชื้อเห็ดของเราเป็นลายๆแบบนี้นะคะ แสดงว่าเป็นทางเดินของหนอน แสดงว่านั่นแหละมีหนอนแล้ว เราก็ทำการ มัดหนังยางแบบนี้ค่ะ เพื่อให้หนอนขาดอากาศหายใจนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ยาใช้อะไรเลยนะคะ ไม่ต้องใช้อะไรเลย เราจะไม่ใช้ยานะคะ เมื่อเราสังเกตดีๆ เราจะเห็นแบบนี้นะคะ พอเรามัด จุกแบบนี้ได้สักประมาณ สามถึงห้า วัน หนอนก็จะออกมาตายนะคะ เนี่ยค่ะ หนอนจะออกมาตายเองแบบนี้เลย แต่ถ้าเราจับดูเหมือนก้อนเนี้ย เราจับดูเมื่อกี้ จับดูแบบนี้นะคะ ยังดิ้นดุกดิกดุกดิกอยู่เลยเนี่ย เนี่ย แสดงว่าเขายังไม่ตายนะคะ แสดงว่า ถุงมีรอยรั่ว พอมาสังเกตดูดีๆ ตรงนี้ ตรงนี้มีรอยรั่ว เราก็เอาสกอตเทปปิดซะ ให้เขาขาดอากาศหายใจนะคะ เดี๋ยวประมาณอีกสัก สองสาม วันเขาก็จะตาย เมื่อ เมื่อเราเห็นว่าหนอนตายแล้ว เราก็แกะหนังยางออก แล้วเราก็ปิด ไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็บ่มต่อเลยค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรบ่มได้ เดี๋ยวเชื้อก็เดินกลับมาเหมือนเดิมนะคะ เชื้อไม่ตายตามนะคะ เป็นวิธีแก้ปัญหาที่ ไม่ต้องใช้สารเคมีหรือยาใดๆนะคะ ใช้แบบธรรมชาติเลยค่ะ ขาดอากาศก็คือตายแบบนี้นะคะ แต่วิธีป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการพ่นยานะคะ พ่นยาใน ในชั้นที่เราบ่มแบบนี้นะคะ เนี่ยชั้นที่เราบ่มแบบนี้ เราฉีดทุก อ่า ห้าวัน ทุกห้าวันหรือหนึ่ง หนึ่งอาทิตย์ฉีดครั้งหนึ่งนะคะ ฉีด เอส แปดห้า นะคะ เพื่อป้องกันการวางไข่ของแมลงต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะหากหากเห็นว่าเออคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ส่วน ช่องแอดมินชาแนลนะคะ แล้วก็ กด กระดิ่งติดตามไว้นะคะ เผื่อแม่วิมจะมีคลิปอะไรใหม่ๆมาเพิ่มเติม แล้วก็ให้ความรู้กับผู้เพาะเห็ด แล้วก็ผู้ที่ชอบในการ ทานเห็ดหรือว่าเพาะเลี้ยงเห็ดนะคะ เผื่อจะมีเกร็ดเคล็ดลับอะไรดีๆ แม่วิมจะลงในคลิปหน้านะคะ ติดตามไว้นะคะ กดกระดิ่งนะคะ ค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ